นี่ครับ Honda ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะ โอ้โหทำไมมันใหม่อย่างนี้วะเนี่ย เอาอยู่กับใครเนี่ย เอ้า พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรอะพี่ คุณคุณจัง
ชื่อหน่อย เอ้ยมีใส่เสื้อไดโวด้วย โอ้โห นี่รุ่นแรกหาซื้อไม่ได้แล้วเนี่ย
เออ แน่นอน
ซื้อคืนขายปะเนี่ย
เฮ้ย ขายแสนหนึ่งอะ
ไม่ โอ้โห
โอ้โห
นี่ครับวันนี้เอารถลูกค้ามาส่งร้อยเลขไมล์ร้อยเก้าสิบหกกิโล
ครับ ร้อยอะไรนะ เอาดีร้อยเก้าสิบหก
ร้อยเก้าสิบหกกิโลแล้วทีนี้ลูกค้าต้องการท้ายสั้น
โอ้โห อ่ะฮะ อืม
เออ แล้วก็ไม่รู้ของแต่งอย่างอื่นด้วย ก็เลยเรียกให้ปาล์มมาเปลี่ยนให้เลย
ได้เลย
เพราะว่าแถวรังสิตไม่มีเลย หาแล้วไม่เจอเลย
ต้องมี พี ที Carbon สาขารังสิตละ
เออ ต้องจัดจัดจัด
โอ้โห อันนี้ก็คือบริการส่งรถถึงถึงบ้านเลยนะ
ส่งถึงที่อยู่แล้ว ถ้าไม่ส่งถึงบ้านเขาจะได้รถไหมล่ะ
เออ นี่นะฮะ ก็เอารถลงนะฮะ นี่ สุดยอดนะครับ
ไอพี่ถ่ายของพี่
นี่เด็กขี้ที่ไหนเนี่ย
เด็กถือไฟครับ
อ๋อเด็กถือไฟ
ถือไฟครับ
นี่
มาถือไฟโดยเฉพาะครับ
ไป รถลงแล้วนะฮะ โอ้โห มัสแตง สุดจัด
ตรงเลยพี่เขาถือไฟแล้วกัน
นี่ลงแล้วฮะ นี่นะครับ ตรงได้เลยพี่ ตรงได้เลยพี่
วันนี้มาถึงบ้านลูกค้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รถเลขไมล์หนึ่งร้อยหกสิบหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับ
เดียวปะ
ตรงนี้มึงก็ไปช่วยเขาส
ได้อยู่ได้อยู่
ิ
ได้อยู่ เออได้อยู่
ไหวไหว
ได้อยู่ โอเค ไม่ เมื่อกี้ค้ำบันไดให้ละ โอเค
นะครับร้อย
ถึงบ้าน
เก้าสิบหกกิโล ตรงนี้เลยก็ได้พี่อาพอแล้ว เดี๋ยวไฟมองไม่เห็น
เฮ้ย ท่อไดโว่ซะด้วย
ใช่ อันนี้เบิกเบิกใหม่เลยนะครับ
โอ้โห
อันใครเจ้าของครับเนี่ยตรงนี้ จริงปะเนี่ย
เฮ้ย
แฟนผมน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับ ใครจะมองว่าผมคลั่งรักก็ไม่เป็น
ขี่เองแล้วเนี่ยพี่
ขับเองค่ะ
โห
พี่ขี่เลยพี่ชื่อพี่อะไร
โอปอค่ะ
พี่ว่าปอขี่เองเลยเหรอ
ใช่ค่ะแต่ไม่เคยขี่รุ่นนี้นะ
สุด อ๋อครับอ๋อ
โอ้โห
แต่เคยมีขี่รถมีคลัตช์
อ่าเคยขับ Z เก้าร้อย
โอ้โห
เคยขับแค่เก้าร้อยแค่เก้าร้อยไปไหนแล้วอ่ะ
เหนือไป
อ่าขายไปแล้วค่ะ
ขายไปแล้ว
ใช่ขายไปปีที่แล้ว
แล้วคันนี้รู้เปล่าว่าเลขไมล์มันเก้าร้อยเก้าสิบหกกิโล ไม่เคยผ่านเลย ไม่เคยผ่านมือชายมือหญิงปะต้องบอกว่ามือหญิงปะ
มือเอ้ยเออมือหญิงดิต้องมามือหญิงดิ
อืมอ่ะเดี๋ยวดูรถก่อนแล้วกันครับ อันนี้มี book service ให้นะครับผม แล้วก็เลขไมล์นะครับอยู่ที่
ร้อยเก้าสิบหก
ร้อยเก้าสิบหกกิโล
โอ้โห ของแท้นะฮะ
กอมาพี่กอมากอ
นี่นะฮะ ถ้าก็มาเหรอ
ใช่ตอนแรกมา
เก้าพัน
เก้าหมื่น
เอาเก้าหมื่นก็เหลือร้อยเก้าสิบหก
ใช่
ขอลองขับหน่อย
โอ้โห
ได้ ก็รถพี่ไม่ใช่รถผม
<laughs>
จะทำอะไรก็ทำ
ไม่รู้ว่าขาถึงอ่ะ
โอ้ยถึงอยู่แล้ว
เฮ้ยได้อยู่
พี่ก็พออาจจะใส่รองเท้าผ้าใบหน่อยก็ได้แล้ว
สวยเลยฮะ
อีได้
ได้เลยอ่ะ
ดีเลยอ่ะ
สวยเลย
สูงเท่าไหร่พี่
ร้อยหกสิบห้า
ร้อยหกสิบห้า
เท่ากันเท่ากัน
นี่นะครับ ผู้หญิงก็ขี่ได้นะฮะ ไม่ใช่ว่ามีแต่ผู้ชายนะฮะ
นี่ต้องบอกว่า
สตาร์ท
เขาจบสดด้วยนะ
สตาร์ทไอพี่น้อยสองขอสตาร์ทดิ
สตาร์ทไงพี่
อ้าวแล้วเก้าร้อยสตาร์ทไงอ่ะ
มันมันแค่เก้าร้อยแล้วเปิดกุญแจ
อ้าว
นี่ กดกดสีแดงแล้วกดอันนั้นเลย
นั่นแหละ
ไม่เหรอ
ในอีกอีกอันหนึ่ง
กดดวนลงครับ แล้วก็สตาร์ทเลย
นั่นแหละ ใช่กดเลย พอไดโวนะฮะ
เสียงได้
ท่อก็ยังไม่เคยวิ่งที่ไหนเลยที่เกียจ
ไดโวนะฮะตัวนี้
อยากไปแล้วอ่ะ
เปิดซะหน่อยเปิดซะหน่อย
อยากไปแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอเก่งใจ
ยังไม่ชินต้องฝึกก่อน
เปิดก่อน แล้วก่อนหน้านี้ขับแซเก้าร้อยแล้ว เอ้าก็ขับได้ทำไมจะขับ ซี บี ไม่ได้หรือ
ก็มันนานแล้วก็ปีหนึ่งแล้วค่ะปีหนึ่งแล้วใช่
กี่ปีละ ปีหนึ่ง
อืม
โอ้โห
ได้แผลมาข้างหนึ่งแล้ว
เอาได้แผลข้าง
แผลมาข้างหนึ่งแผลกับรถ
ใช่ ใช่
<laughs>
ไปทั้งไปทั้งข้างเลย
อืม
แล้วคนอ่ะ
คนก็ยังเหมือนเดิม
ยังสวยเหมือนเดิม
โอเคยังยังยังได้อยู่ นี่นะครับผม ซี บี
หกห้าศูนย์
ห้าสิบ อาร์ นะครับ มาจัดส่งถึงลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม
พี่ต้องถามพี่ว่าทำไมถึงเลือกไอ้
ตกใจตัวเอง
ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์
อยากได้ตัวพันค่ะแต่ ทุกคนห้าม
อ๋อทุกคน
อ๋อ
ทุกคนห้าม
ห้าม
กลัวมันจะแรงไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ก็ไม่แย่เนาะสำหรับคนที่เคยขี่บิ๊กไบค์มาเนาะ
โอ้ยอันนี้เอาจริงๆ ราคาพี่ขายแพงกว่าตลาดนะ
อ่ะฮะ
แต่ว่ารถร้อยเก้าสิบหกกิโลมันเหมือนได้รถมือหนึ่งอะ
อารมณ์
รถ demo กูว่าวิ่งเยอะกว่า
เออรถ demo อะ รถ demo demo ยังไม่มีขายอะ
demo กูว่าวิ่งเยอะกว่า
จริง demo ต้องมีพันโลนะ
อืม
อันนี้
เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวพี่โอนจบสดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะโอนเลยค่ะ
โหของจริงแล้วไม่ดูรถด้วย
สุดจริงเออ
แล้วทำไมอยู่ๆก็ซื้อเลยอะคุยกับผมได้ไม่ถึงสิบข้อความเองมั้ง
อยากได้นานแล้วค่ะ
แล้วไปเห็นอันนี้ยังไงอ่ะ
อ่าเลื่อนผ่านเฟซ
อ๋อ
แล้วเจออยากได้สีดำด้วย
โอ้โห
ถ้าใครตอบไวก็เอาคนนั้น
อืม ตรงสเปคเอ้ย
ถ้าใครตอบโหยเชียดิในเรื่องกูตอบไว
เฮ้ยผมตอบไปบ้างผมเออ
เออของกูตอบไวสาวๆมากูตอบเร็วเร็วกว่าลูกค้าอีก
โอ้โห ผมทักไปไม่ตอบ
แต่ว่าพี่เขาเอาเฟซผู้ชายมาไม่รู้ไม่งั้นตอบเร็วนี่อีก
อ๋อ เออ
มันไม่ใช่แล้ว
ปกติคุยเรื่องรถไม่เป็นไงก็เลยแบบเอาผู้ชายไปคุยแทน
อ๋อนะครับ
<laughs> อ๋อ ต้องแต่งจัดเต็มให้แล้วล่ะ
อันนั้นคือเพื่อนเนาะ
หาเพื่อน
เอาเพื่อนครับเพื่อนครับนี่
เพื่อนกัน รู้งานนะครับ โอเค เดี๋ยวเราทำเอกสารกันหน่อยละกันนะครับผม
ได้เลย
อ่าฝากกดติดตามในช่อง TikTok ได้ไหมคะ
เรามี TikTok ด้วยต๊อกต๊อก
หืมทำอะไรนะ
TikTok ค่ะพูดได้ไหมเนี่ย
TikTok พูดไม่ได้
ได้เลย ฮะ
ห้ามพูด
อ้าว
เอางั้นเลยเหรอ
ก็ต๊อกต๊อกไง
ตอกตอกอ๋อ TikTok
เออนะ
อ่ะก็พูด
พูดได้ทำไมพูดไม่ได้ล่ะ อันนี้อันนี้เราถ่ายวิดีโอเราพูดได้แล้ว
อ๋อ
อะไรนะ ติดตามพี่โอปอที่ไหนนะ
ฝากกดติดตามหน่อยที่ช่อง TikTok นะคะชื่อดารมเก้าเก้า
เกี่ยวกับอะไรอะ
เฮ้ยคนตามเยอะมาก
twerk ค่ะการเต้น
เต้นเหรอ
ต่อต่อไปก็จะ ไปขับรถแหละ
อ๋อ ต่อไปเป็นขับรถถ้าเราเอาผสมผสานเราสามารถเต้นบนรถเลยได้ไหม
นี่นะฮะ ฮะ เดี๋ยวนะ
อ้าวแปลกไง ไม่มีคนทำไง
ต้องลองต้องลอง
เออ ต้องลองต้องลอง เต้นบนรถเนี่ย ยืนบนหน้าชิวแล้วก็เนี่ยเต้นเลย
ผมว่ายืนบนถังน้ำมันดีกว่าไหม
เต้น ยืนบนกระจกดีกว่า มันก็ทรมานเขาเกิน
แม่
ขออีกทีครับช่องอะไรนะครับ
อ่าชื่อนาลมค่ะ C H I R O M เก้าสี่ตัว
โอเค
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
จัดไปนะครับ
นี่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
ตัวตึง
ง่ายด้วยคิดถือของ
ตัวตึงพระประแดงนะครับหลังจากนี้นะครับท่อดัง
ไอ้เหี้ยนี่
ๆ นะครับ ผู้หญิงขี่มีคนเดียวนะครับ แถวนี้
สุดยอด
ไปเราทำเอกสารกันหน่อยดีกว่า
นี่
ไปค่ะ
ครับ ขาตั้งก่อนขาตั้งก่อน โอเค นี่เลย
Two thousand years later.
ในรอบหลายปีของโอปอ
นี่นะครับ
โอปอ
ใส่คาร์บอนเรียบร้อยใส่ชุดแต่งแล้ว
พอใส่คาร์บอนไปแล้วถังดูใหญ่ขึ้นเลย
น
โอี่
โอ้โห
้ เอา
เอาเรื่อง
ถือถ้าเขาวิ่งก็ตามตามนะไฟตามนะ อย่าว่าวิ่งตาม
ตื่นเต้นนะเนี่ยพี่กุญแจหายไปไหนอ่ะ
เอา
กุญแจอยู่นู่น
เอา ซื้อรถแม่กุญแจอ่ะ
อยู่ตรงกล่อง
ผมเห็นผมเห็นพี่ปาล์มถอดออก
เอ้ย ตรงตรงนู่นนู่นฝาท่อเห็นนะล่างรถอะพี่นอย มันน่าจะกิ้งตก
ได้ไหมพี่
โอ้โหยินดีไม่ตกท่อ
<laughs> นี่นะฮะ
ชึบ
มาครับเตรียมนะครับ
เกียร์หนึ่งตบขึ้นตบลง
นั่นไง
ลงครับ
ตบลง
เกียร์หนึ่งตกลงเกียร์สองงัดขึ้น
งัดขึ้น โอเค
อ่า
สองสามสี่ห้างัดขึ้น
รถคันนี้สีขาว
ไปแล้วนะ แล้วจะเลี้ยวได้ไหมเนี่ย
เลี้ยวได้เลี้ยวกว้างๆถ้าเลี้ยวไม่ได้ก็จอดเดี๋ยวไปช่วยเลี้ยว
ต้องค่อยๆลอง
โอเค ไม่ขี่ไปตรงนั้น
ไปไหน
ทางตรง
ตรงอย่างเดียว
ใช่
เลี้ยวขวาหน่อยนึง
แล้วแต่สะดวกครับ
นี่รถมันเยอะนะ ตื่นเต้นนะเนี่ย
มีคนรอประบอล
ออฟรันลงก่อนเฮ้ยมือน้อสั่นเลย
สู้ๆพี่สู้
มือ
ตื่น
สู้
สั่นจริงๆไอ้เนี่ย
เต้นนะเนี่ย
ๆเป็นกำลังใจให้ครับ
ตกลงตกลงไปตามนั้นน่ะ มาทำให้แล้ว
ค่อยๆค่อยๆ
อ่าแล้วบอกแล้วบอกสูตรเนี่ย บอกบอกบอกลงออกได้ปุ๊บรถมันจะเบาขึ้นประมาณ
อ้าว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
รถร้านใคร
ไปแล้ว
รถร้านดีต้อง
ไปแล้ว
อยากได้ ปั๊บ ไป
ไปที่
อันนี้ก็ได้ เกียร์ว่างแล้วแล้วกด off run อ่าแล้วค่อยเดากุญแจ
โอเค
ยังไงพอออกไปก็ดูขับคล่องดีนี่
เอา
จริงๆ
มันตื่นเต้นไงไม่ได้ขับนาน
เออ
สั่นนะเนี่ย
สั่นเลย
สั่นเลย
เอาเลย
อ่าเอา เข็นเข้าบ้านไหม
เห็นเข้ามา
ขับไปตรงนี้ก็ได้อยู่
อ๋ออยากขี่ต่อซะแล้ว
อ๋อ อ๋อลือครับพี่คืน
ติดใจ
นี้ได้จัดเต็มที่แน่นอน
off run ลงก่อนนะ ไปทางเดียวกันดิ ไปไหม
เออ
ปัญหาคือเข้าที่บ้าน
โอ้ย
เป็นยังไง
ตื่นเต้น
สัมภาษณ์หน่อยสิ
โอ้โหสุดยอดครับพี่
สุดยอด
มามาทางมาทางนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ตื่นเต้นมาก
เฮ้ยเลขไม
ไม่เขาบอกให้กล้องมาทางนี้
เลขไมขยับปะเนี่ยเราอุตส่าห์ประคองตั้ง กี่อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์เอ้ยยังยัง
ยังยังยัง พี่จ๋า
สามร้อยเมตรอยู่สามร้อยเมตรอยู่ เป็นไง ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
อือหือขิงเปรี้ยว
ในรอบหนึ่งปี แต่พอ
ยิ้มสวยนะ
แต่พอได้
น่าจะชอบจริงๆนะ เออ
แต่พอได้ขับก็แบบ ใช่เลย
ได้เลยนะ
อยู่นานคันนี้อยู่นาน
อยู่นานเลยนะ
ปกติอยู่หนึ่งปีก็หายไปละ
อืม
อืมแล้วปกติขี่กับใครอะ
ขับคนเดียวใช่
ขี่คนเดียว ขี่กับคันนู้นเหรอ
อ๋อมันจะมี
แก๊งอีกไหม
อะไรนะ แซด เอ็กซ์ พันที่เขาขับอยู่แล้วเขาก็ขายไปมาขับคู่กัน
อ๋อ
อืม
แล้วก็แบบเหมือนเบื่อ
อ๋อแล้วต่อไปนี้ เดี๋ยวไปขับกับพวกเราเนาะ
ได้ได้ได้
ชิวๆพาซิ่งกลางคืนไปดิ
ได้เหรอคะ ปกติก็ได้แหละเด็กๆอ่ะ
ก็ก็ออกดึกๆออกกลางวันร้อน โอ้โหนี่ครับสีหน้าตื่นเต้นจริงนะครับมือ
นี่นะ
สุดยอด
มือน้องเขาสั่นจริงนะครับตอนตอนเปิดคันเร่งเมื่อกี้
ใช่สั่นเลย
ตื่นเต้นแต่แต่
นะครับผมแต่ว่าขี่ออกไปก็ไม่
สบายเหมือน
แทบจะไม่ต้องถอดแล้ว
ใช่
วนกลับมาได้ก็คือโอเคแล้วอะ
สุดยอด
ผมเห็นถ้าไม่ใช่หมู่บ้านที่เปิดปิด action เปิดคันเร่งเลยนะพี่
เขาจะออกแดกแล้วเขาจะไป
<laughs>
ใช่
เอาถ้วยรางวัล
เออ
เมื่อกี้เลียคัดรอแล้วอะ
นะเนี่ย
ใส่คาร์บอนสวยมากเลยนะครับผม
โอเคนะครับก็นี่แหละครับรอยยิ้มของลูกค้าก็ทำให้เรามีกำลังใจในการขายรถซื้อรถนะครับแล้วก็ ขายได้กำไรน้อยมากนะครับคันนี้เราก็มาส่งเองถึงที่นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
นี่ ครับ
รถคันนี้สีขาว
คาคาร์บอนสวยไหมพี่
สวย
นี่
วาสนาผู้ใด หนอได้รักได้ดูแลเธอ
นี่ครับถังนะฮะชุดคอนโซล
แบตหมดพอดี
เดี๋ยวต้องยัดเพิ่มเลยพี่นะ
หมดพอดีเหรอ
ไม่ต้องจ่ายใช่ไหมคะ
ฮะเอางั้นเลย
มันหมดตอน
โอเค
ตอนที่เฮียพูดไม่รู้ทันไหม
เอ้ยพี่ ประมาณนี้นะ
ทัน
ถึงคำว่าสวัสดีไหมล่ะ
ครับเดี๋ยวไปถ่ายเก็บรายละเอียดก่อนแล้วเดี๋ยว
ถ้าไม่ทันเอาครึ่งนึง
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนี่
ถึงสวัสดีไหม
ประมาณนั้นแหละ ประมาณ
สุดยอดจริงๆเลย
เดี๋ยวโอน
เดินมาปุ๊บดับ